สวัสดีค่ะ เราจะเชื่อได้อย่างไรว่าสิ่งที่เราร้องขออธิษฐานจะเป็นจริง วิธีการที่เราสามารถอธิษฐานได้ผลอย่างรวดเร็ว และสามารถทำให้เราอะได้ผลลัพธ์นั้นอย่างแน่นอนคือการอธิษฐานด้วยการขอบคุณ เพราะการอธิษฐานด้วยการขอบคุณ ก็คือเป็นการอธิษฐานที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้รับสิ่งนั้นไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะขอบคุณได้อย่างไร ในเมื่อเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราร้องขอไปอ่ะ มันจะได้ไหม มันจะเกิดขึ้นจริงไหม แน่นอนวันนี้ทุกๆครั้งเวลาเราอธิษฐานอะไรออกไป นั่นหมายความว่าสิ่งนั้นที่เราอธิษฐานเรายังไม่ได้รับมัน แล้วเราจะใช้สภาวะจิตอย่างไรหรอ ให้เรารู้สึกว่าเราได้รับแล้ว แล้วจะทำให้พอเรารู้สึกว่าเราได้รับแล้ว และเชื่อมั่นว่าเราได้รับแล้ว แน่นอนสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงกับชีวิตของเราอย่างแน่นอน ซึ่งคำตอบนี้ก็มีอยู่ในหนังสือ Conversation with God สนทนากับพระเจ้า ซึ่งอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลได้บอกเลยค่ะ ก็คืออย่างเดียวเท่านั้นคือวันนี้เราต้องใช้คำว่าการที่เราศรัทธา หลายๆคนค่ะมีความรู้สึกไม่เชื่อมั่นและไม่ศรัทธาในตัวเอง เมื่อเรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้เชื่อมั่นและศรัทธาตัวเอง เราก็จะไม่เชื่อมั่นและศรัทธาว่าอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลจะส่งมาให้เราเช่นเดียวกัน เพราะเบื้องลึกเกิดจากการที่เราไม่ศรัทธาตัวเอง เพราะว่าจริงๆ เรามักจะเอาตัวเราเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เรามักจะเอาตัวเราเองไปเปรียบเทียบกับผลลัพธ์ของคนอื่นที่เขาได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเรา พอเราเอาตัวเราเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่เชื่อมั่นและไม่ศรัทธาในตัวเราเอง วันนี้สิ่งหนึ่ง เราต้องหยุดเปรียบเทียบผลลัพธ์ของตัวเราเองกับผลลัพธ์ของผู้อื่น ซึ่งแต่ละคนมีความสามารถที่แตกต่างกัน แต่ละคนมีเป้าหมายชีวิตที่แตกต่างกันไม่เหมือนกัน เราจึงมีเส้นทางการเดินไปสู่ผลลัพธ์นั้นของเราแตกต่างกันด้วยเช่นเดียวกัน เราจึงมิสมควรที่จะนำผลลัพธ์ของตัวเราเองที่เราได้ไปเปรียบเทียบกับผลลัพธ์ของผู้อื่น เพราะมันไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ ยิ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้วิธีการที่เราเปรียบเทียบตัวเราเองกับผู้อื่น ไม่ว่าเราจะเปรียบเทียบในด้านของวัตถุ ไม่ว่าเราจะเปรียบเทียบในด้านความรู้ความสามารถ แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้เป็นผลดีกับตัวเรา มันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกเราไม่เชื่อมั่น ไม่ศรัทธาในตัวเราเอง เมื่อไหร่ก็ตามทุกคนที่เราไม่เชื่อมั่นไม่ศรัทธาในตัวเราเอง เราก็ไม่สามารถเชื่อมั่นและศรัทธาในผู้อื่นได้ เราก็ไม่เชื่อมั่นและศรัทธาในอัจฉภาพแห่งจักรวาลได้ เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่คู่ควร จึงทำให้หลายๆครั้งค่ะ การที่เราอธิษฐานออกไปด้วยการขอบคุณ แต่ถ้าเบื้องลึกของเรา เรารู้สึกว่าเราไม่คู่ควรที่จะได้กับสิ่งที่เราร้องขอหรืออธิษฐานนั้น สิ่งที่เราไม่ได้ผลทุกคน อาจจะภาพแห่งจักรวาลสื่อสารในหนังสือ Conversation with God ว่า เราทุกคนมักจะคิดว่า พระองค์จะให้บางสิ่งบางอย่างเฉพาะบางคนเท่านั้น เพราะเรามักจะเอาตัวเราเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วรู้สึกว่าคนอื่นคู่ควรฉันไม่คู่ควร เวลาเราอธิษฐานสิ่งใดออกไป เราจึงไม่เชื่อมั่นและศรัทธาอย่างแน่ชัดว่าเราจะได้สิ่งที่เราอธิษฐานออกไป แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่เพราะเราไม่เชื่อมั่นในอัจฉภาพแห่งจักรวาล แต่เพราะตัวเราเองไม่เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเราเอง เมื่อเกิดแบบนี้ขึ้นค่ะ สิ่งที่เราจะแก้ไขได้อัจฉภาพแห่งจักรวาลบอกว่าวันนี้ หากเธอมีความรู้สึกว่าเธอไม่เชื่อมั่น หากเธอมีความรู้สึกว่าเธอไม่ได้ศรัทธาตัวเอง แต่สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนต้องศรัทธาให้ได้ ต้องเชื่อมั่นให้ได้คือศรัทธาว่าอัจฉภาพแห่งจักรวาลจะสามารถให้ทุกสิ่งที่เราปรารถนาได้ วันนี้หากเราไม่เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเราเอง หากเรารู้สึกว่าเราไม่คู่ควรกับผลลัพธ์ที่เราปรารถนาจะได้ ไม่เป็นไรทุกคน แต่ให้เราทุกคนเชื่อมั่นและศรัทธาในอัจฉภาพแห่งจักรวาลว่า พ่อจะให้เราในทุกๆสิ่งที่เราร้องขอ เพราะเราคือลูกของท่าน สวนบทบาทว่าถ้าเรามีลูก เราจะให้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกต้องการไหม ถ้าคำตอบของทุกคนคือใช่ จงใช้ความรู้สึกแบบนั้น แล้วอธิษฐานออกไปในสิ่งที่คุณปรารถนา แล้วจะทำให้เราเกิดความศรัทธามากยิ่งขึ้นว่าสิ่งที่เราอธิษฐานนั้น เราจะได้มันอย่างแน่นอน เหมือนดังที่อัจฉภาพแห่งจักรวาลสื่อสารทุกคนว่า ถ้าเพียงเธอมีศรัทธาเท่าเมล็ดมัสตาร์ด เธอจะเคลื่อนย้ายขุนเขาได้ เมื่อเจ้าร้องขอ เจ้าก็ได้รับไปเรียบร้อยแล้ว จงศรัทธาในเรา เพราะเราให้ทุกสิ่งที่เจ้าอธิษฐานเสมอ ก่อนที่เจ้าอธิษฐานไปเรียบร้อยแล้ว นี่คือเทคนิค ในการที่จะทำให้เราเกิดความศรัทธามากยิ่งขึ้น ในสิ่งที่เราอธิษฐานออกไปนะคะ ว่าเราจะได้อย่างแน่นอน หวังว่าไลฟ์นี้ทุกๆคนนะคะ จะได้รับประโยชน์นะ คุณทุกๆคนนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนประสบความสำเร็จในชีวิต เจอแต่ความโชคดีในชีวิตในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ